สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะผมมาอยู่ที่ วังน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้มาตรวจงาน หน้างานตรงนี้เป็นหน้างานที่เราเตรียมนะคะ จะทำอะไรเดี๋ยวทุกคนมาดูกัน แต่ที่แน่ ๆ คือทุกงานที่โอได้สั่งผลิตออกไป โอจะต้องตรวจเรื่อยๆนะคะ ทุกการกระทำเนี้ยเราจะต้องมีการคุยในเรื่องของแบบต่างๆ วันนี้เข้ามาตรวจคือจะได้ตรงตามที่ เราได้คุยไว้หรือเปล่านะคะ วันนี้โอเข้ามาตรวจในหน้างานตรงนี้ เรื่องอะไรบ้างนะคะ บอกให้ทุกคนก่อนก็ได้มา เข้ามาตรงนี้นะคะ ฝ้า สีเคาน์เตอร์ แล้วก็ผนังหน้าต่างอะไรต่างๆ เรื่องของปูกระเบื้อง คือทุกสิ่งอย่างนะคะ ทุกอย่างคือเราต้องการอะไรเราก็ใส่มันลงไปหรือว่าสั่งตรงนี้ไว้ แล้ววันนี้เราก็เข้ามาดูเข้ามาตรวจหน้างานนะคะ อันดับแรกเลยคือเวลาที่โอทำงานเนี่ยโอไม่ใช่วิศวกรนะ แต่โอก็มีทีมที่เป็นวิศวกรหรือเป็นช่าง ฉะนั้นเวลาที่โอสั่งงานเนี่ยโอจะต้องแบบว่า เป๊ะในเรื่องของการ สั่งเรื่องแบบมาก ๆเลย แล้วก็ซีเรียสเวลาที่สั่งแล้วเหมือนเราอยากได้แบบนี้แล้ว ถ้ามันไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร แต่เราต้องรู้ก่อน ไม่ใช่ปล่อยงานออกไปแล้วมารู้ที่หลัง โอสั่งรื้อหมดเลยนะคะ สั่งรื้อหมดทุกที่ อย่างวันนี้โอเข้ามาตรวจถ้าอันไหนไม่ใช่โอก็คือต้องสั่ง เพราะว่าเราได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าการตรวจงานของโอแต่ละครั้งเนี่ยทุกคนมาดูกันนะ แล้วโอก็จะส่งให้ทาง ทีมผู้เกี่ยวข้องที่ดูแลตรงเนี้ยว่าตรงไหนที่โอจะต้องแก้ไขหรือว่าตรงไหนที่ต้องทำเพิ่ม ตรงไหนที่ยังไม่โอเคนะคะ ซึ่งแน่นอนแหละคำว่าบ้านทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้ตลอดชีวิตจนกว่าจะหาไม่นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราเข้ามาดูก็คือเราก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเรา เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องสาว ซึ่งโอเป็นคนกำกับ แล้วก็ดูแลออกแบบทั้งหมดเลย ดังนั้นเราก็อยากได้อะไรที่มันรู้สึกว่าอยู่กับเราทั้งชีวิตแล้วเราพอใจนะคะ เพราะทั้งหมดที่ทำเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณค่อนข้างจะสูงมากๆนะคะ ใครทำไม่สำคัญสำคัญคือว่าทำแล้วมันถูกใจเราหรือยังนะคะ สิ่งที่เราสั่งไว้ถูกไหมนะคะ ตรงนี้ผมเข้ามาอยู่ภายใน นี่คือโซนครัวโซนนั่งเล่น บ้านไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเป็นในลักษณะคือเป็นบ้านด้วยเป็นออฟฟิศด้วยทำงานด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้จะใช้ชีวิตอยู่บนพื้นที่ประมาณเกือบ100 ตารางวามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เริ่มตรวจตั้งแต่หน้าบ้านเลยดีกว่านะใดๆก็ตามนะ ทุกหน้างานต้องมีป้ายรับฝากขาย บ้านที่ดินของมาดามโอแปะไว้นะคะ นี่อ่ะ ตรงนี้อนาคตนะคะ เราก็จะเป็นสถานที่ ร้านค้าซ่อมแซมอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นออฟฟิศโออีกที่หนึ่งที่ เราจะมาเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราต้องโอเคที่สุดเนาะวันนี้เราจะมาตรวจงาน ส่วนข้างหน้ามันยังไม่ถึงไม่ต้องพูดถึงเอาที่เรากำลังทำอยู่ อย่างฝ้าตรงนี้นะคะ โอไม่ใช่วิศวกรนะ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเราเนี่ย 20 กว่าปีที่ โอสร้างบ้านควบคุมดูแลเป็นเจ้าของ โรงงานผลิตบ้านนอกดาวอะไรต่างๆมามากมายนะคะ ประสบการณ์ 20 กว่าปีก็พอจะดูได้ นะคะ ฝ้าอันดับแรกเลยนะคะ ตรงนี้เราทำเสร็จแล้ว ใครก็ตามนะ ถ้าเราแบบว่าเป็นคนที่กำลังสร้างบ้านอยู่ทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างเอาไปทำกับตัวเองก็ได้ อย่างอันนี้นะคะ ฝ้าจะเสมอกับ ตัวปิดด้านบนนะคะ เชิงชายลงมาเนี่ย เสมอกันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะย้อนเข้า อันเนี้ย คืออันดับแรกเนาะ ส่วนฝ้าความสูงเนี่ยถามว่าโอเคไหม ก็มันได้เท่านี้เราก็โอเคไม่ซีเรียสนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เราจะต้องมีการปิดทั้งหมด ถ้าไม่ปิดนกหนูแมวต่างๆ มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้กลายเป็นบ้านของมัน แล้วก็จะสร้างความรำคาญให้เรานะคะ ข้างหลังยังไม่ถึงไม่พูดถึงนะคะ เราก็พูดถึงประมาณนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราอาจจะทำเป็นที่ เปิดขายสินค้าอะไรก็ว่าไป ที่นี่เป็นแหล่งชุมชนนะทุกคน แล้วก็ มีบ้านมีคอนโดอยู่เยอะแยะมากมาย คนค่อนข้างจะเยอะเป็นแบบ ที่แบบคนเยอะมากๆ แต่ว่าจะเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น สีบ้านตรงนี้เราเลือกไว้เป็นสีเหลือง อารมณ์เดียวกับบ้านสวนที่โอเคยโพสต์ขายอยู่ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งอาจจะด้วยความชอบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องโถงภายในบ้าน อาจจะมีการปรับแต่งนะคะ ตรงนี้ต้องออกแบบอีกนิดนึงนะคะ ให้มันได้แบบว่า สวยที่สุดตามที่เราแบบว่ามีความอยากได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ ผนังบ้านเดี๋ยวจะต้องติดบัวนะคะ ติดบัวสีด้าน อันนี้ก็ติดบัวเหมือนกัน กระจกตรงนี้จะเป็นกระจกแบบแบ่งสี เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาออก แล้วก็เข้าห้องโถงแบบนี้ นะคะ วันนี้ที่รีบมาตรวจคือหนึ่งในเรื่องของกระเบื้องที่เราต้องรีบหาให้ช่าง ซึ่งหาได้ละ เดี๋ยวช่างก็จะไปเอาเนาะ เรื่องของสีบ้าน อันเนี้ยพื้นเลยสีขาวอยู่แล้วทั้งห้อง กระเบื้องได้ละ พื้นจะเป็นลาย หินอ่อน ส่วนเคาน์เตอร์เนี้ยแหละซีเรียสที่สุด เพราะว่า โออยากได้ที่มันแบบว่าออกมาแล้วมันดูไม่เบี้ยวไม่เอียง แต่เท่าที่ตอนนี้โอเดินวัดเดินดูแล้ว มีความเอียง มีความแบบว่า ไม่ได้ฉากอาจจะด้วยกำแพงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ดูด้วยตาเปล่าก็คือ อันเนี้ยไม่ได้แล้ว จะต้องแก้ไขนะคะหนึ่ง ตรงนี้ค่ะฝ้านี้คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสที่สุด เพราะการที่เราอยู่ภายในบ้านเนี่ย บ้านเราจะต้องโปร่งต้องสูงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ตามแบบที่เราคุยไว้จริงๆแล้วว่าความสูงต้อง3เมตรจากพื้น โอเคหน้างานไม่ได้ได้2เมตร80ก็ยังดี นะคะ ก็คือปูกระเบื้องเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องได้แค่2เมตร70ก็น่าจะไม่โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการรื้อแก้ปรับเพิ่มเติมนะคะ ฝ้าแล้วก็หลุมฝ้านะคะ มันไม่ตรงตามตำแหน่ง ซึ่งมันเกยมาตรงเคาน์เตอร์ มันก็ซึ่งมันยังไงแปลกๆอยู่นะคะ อาจจะต้องแก้ไขฝ้าขยับออกไปนะคะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นฝ้าหลุม เป็นหลุมเป็นชั้นๆนะคะ อยู่ตรงนี้ ส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ ฝั่งนี้จะเป็นลิ้นชักหนึ่ง แล้วก็จะเป็น ประตูเปิดปิดอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือแน่นอนอยู่แล้ว ตรงนี้เราต้องรื้อออกเพื่อเวลาที่เราเปิดประตูหยิบของมันจะได้หยิบไปถึงด้านนี้ เพราะฝั่งนี้เราจะใส่ลิ้นชักหนึ่งอัน ประตูอยู่ตรงนี้ เพราะว่าลิ้นชักกับประตูสลับกันไม่ได้ เนื่องจากว่าตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีก๊อกนุ่งก๊อกน้ำต่างๆ มันต้องเป็นประตูเปิดโล่งๆนะคะ ฉะนั้นเคาน์เตอร์ข้างล่างเนี่ย อันนี้รื้อแน่นอนแล้วนะคะ นี่ค่ะเคาน์เตอร์รื้อ แล้วก็มาตรงนี้เคาน์เตอร์บาร์โออาจจะต้องแก้ไข เพราะว่าคุยกับช่างไว้เสร็จเรียบร้อย1 เมตร 10ซึ่งความสูง1 เมตร 10เนี่ย น่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อาจจะต้องเอา1 เมตร 20หรือ120เสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเบื้องตรงนี้โอเลือกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีเดียวกัน ตรงนี้ แล้วก็ผนังก็คือจะประมาณนี้สีหนึ่งเอาแค่พอดีเคาน์เตอร์ นะคะ ส่วนข้างในก็คือจะเป็นการทาสีสีขาว ต่อมาคือห้องนอน ห้องนอนตรงนี้เราได้มีการทำฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ฝ้าของเราเนี่ยมีความเตี้ย อาจจะต้องรื้อไหมเดี๋ยว รอนะคะ ปรึกษา เจ้าของบริษัทเจ้าของผู้รับเหมาก่อน เพราะว่ายังติดต่อไม่ได้เลยโทรหลายรอบแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ห้องแต่งตัวเก็บอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีห้องน้ำนี่ ห้องน้ำเราก็เลือกลายกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งลายกระเบื้องตรงนี้ เป็นลายที่ ใบไม้ ตรงนี้จะเป็นสีเดียว สีออกเทาโทนขาวเทาๆหน่อย ตรงนี้จะเป็นลายแบบใบไม้ แต่มันลายเดียวกัน สีคนละสี ฝั่งนี้สีเขียว มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนหน้าต่างเราอาจจะต้องขยับเข้ามานิดนึงเพื่อ ให้มันแบบว่าอยู่เลยเสา ไม่งั้นมันจะดู ตั้งฉากวงกบไม่น่าจะได้นะคะนี่ ความสูงห้องน้ำ ความสูงห้องน้ำฝ้าก็อาจจะยังไม่ได้ เพราะว่า ระดับเท่ากันทั้งบ้าน ตรงนี้จะเป็นประตูเลื่อนนะคะ เลื่อนเข้ามาแบบนี้ เพราะว่าเปิดไม่ได้เปิดจะชนกับตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นประตูเข้าห้องนอน ตรงนี้เป็นห้องนอนนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนหรือออฟฟิศนะคะ หน้าต่างจะมีอยู่สองด้าน มีด้านนี้ มีประตูเข้าออก แล้วก็หน้าต่างอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ประมาณว่าร้านค้าออฟฟิศสำนักงานพบปะผู้คน ขายของนะคะ อยู่ตรงนี้ สรุปนะคะ สรุปตอนนี้คือเรานะคะได้มีการเดินตรวจงานนะคะ ภายในบ้านทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว อาจจะต้องมีการแก้ไข 1 ในเรื่องของความสูงของฝ้า 2 ความสูงของเคาน์เตอร์ จากเมตร 10กลายเป็นเมตร 20 3 เราอาจจะต้องรื้อขาเคาน์เตอร์ อันนี้แจ้งมาแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ 4 ในเรื่องของเคาน์เตอร์ตอนนี้ไม่ได้ฉาบจากผนังตัวห้องครัว หรือว่าผนังอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ฉาบ อาจจะต้องรื้อตรงนี้ นะคะนี่ คือความสูงของบ้านเนี่ยเราซีเรียสเพราะเวลาที่เราเข้าบ้านเนี่ย มันจะต้องสูง มันจะต้องโปร่ง แล้วก็มันจะได้รู้สึกว่าเราอยู่แล้วไม่อึดอัดเนาะประมาณนั้นนะคะ วันนี้ตรวจแล้วส่วนอื่นๆก็คือโอเตรียมให้ช่างหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าเป็นสีที่โอต้องการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบัว ต่างๆที่เราต้องการติดตรงนี้นี่โอก็ได้แจ้งกับทาง ผู้รับเหมาไปแล้วนะคะ หน้างานนะคะในการตรวจงานของโอก็จะเป็นประมาณนี้อยู่นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วแต่ละวันเนี่ยงานโอค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ซึ่งโอต้องวิ่งตรวจแต่ละที่นะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ยโอมักจะต้องใช้ลายลักษณ์อักษรในการสั่งงาน แต่ว่าถ้างานเราไม่ตรงแบบ เราอาจจะต้องรื้อนะคะ อย่างฝ้าอันนี้เราทำเสมอไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราทำเสมอมันก็จะทำให้น้ำย้อนเข้าไป อันนี้ก็ต้องแก้เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะแก้อยู่ประมาณ 4-5 ข้อ เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องคุยกับทางทีมช่างทีมผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งนะคะ ในการตรวจงานของโอก็จะเป็นประมาณตามนี้นะคะ แต่ละงานทุกคนรอดูนะบ้านหลังนี้เสร็จแล้วสภาพหน้าตาจะเป็นประมาณไหน แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะทำเสร็จแล้วก็ขายก็เป็นไปได้ค่ะ